แม่เหล็ก อันเล็กๆ ต่อกัน ประมาณ10ก้อน มันก็จะมีขั้วแตกต่างกัน ถ้าทางนี้เป็นเหนือทางนี้ก็เป็นใต้ หลอด LED มันเป็นหลอดไฟที่ มีขั้ว ก็คือต้องต่อ ถ้าต้องการให้ไฟติด ต้องต่อให้ถูกขั้วของมันเพราะฉะนั้นหลอด LED เนี่ยเวลา ผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีขาไม่เท่ากันขายาวเนี่ยจะเป็น ต่อกับ ขั้วบวก ของถ่านไฟฉาย ขาสั้นจะต่อกับขั้วลบของถ่านไฟฉายถ้าเราต่อผิดมันก็จะไม่ติด เพราะฉะนั้นเวลาเราทดลองเกี่ยวกับการเกิดไฟฟ้า ในเรื่องของขดลวดโซลินอยด์กับแม่เหล็ก และการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นถ้าเรา ทดลองแล้วมันไม่เกิดเราต้องเปลี่ยนขั้วแม่เหล็ก อย่างนี้เกิด เราปล่อยลงไป ไฟเกิดขึ้นแสดงว่า เอาขั้วแม่เหล็กนี้ใส่ลงไป มีการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์ทำให้เกิดกระแสไหล มีไฟบวกเข้าทางขายาวของหลอด LED ไฟติดถ้าเราสลับขั้วใหม่ ไฟไม่ติด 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 เรากลับขั้ว ไฟติด ไฟติด เพราะฉะนั้นการที่เราทิ้งแม่เหล็กลงไปในขดลวดโซลินอยด์นั้นก็คือการเปลี่ยนแปลง ฟลักซ์แม่เหล็กนั่นเอง เราไว้ห่างๆอย่างเงี้ยฟลักซ์ที่ผ่านเข้าไปน้อยพอเราทิ้งลงไปปั๊บปรากฏว่าฟลักซ์มันจะมากขึ้นเพราะเข้าไปอยู่ในนี้ในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราค่อยๆทิ้งลงไปช้าๆมันก็ไม่เกิด เห็นไหม ค่อยๆไปช้าๆไม่เกิด ค่อยๆลงไปช้าๆไม่เกิดต้องให้มี ความเร็วมีเวลาน้อยๆเกิด เกิด เกิด ไม่เกิด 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 กรณีอย่างนี้ถ้ามัน ทิ้งลงไปไม่เกิดแต่ถ้าเรากระชากขึ้นเกิด ทิ้งลงไปไม่เกิด กระชากขึ้นเกิดก็คือจากการที่มีฟักมากกระชากขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ฟักเหลือน้อยลง